พระผู้มีพระภาคได้ตรัสกับคหบดีและคหปตนีดังนี้ว่าการอยู่ร่วมกันสี่ประการนี้คือ 1. สามีผีอยู่ร่วมกับภรรยาผีสามีและภรรยาทั้งสองฝ่ายเป็นผู้ทุศีลตระหนี่ชอบด่าว่าสมณพราหมณ์ชื่อว่าเป็นผีมาอยู่ร่วมกัน 2. สามีผีอยู่ร่วมกับภรรยาเทวดาสามีเป็นผู้ทุศีลส่วนภรรยาเป็นผู้มีศีล 3. สามีเทวดาอยู่ร่วมกับภรรยาผีสามีเป็นผู้มีศีลส่วนภรรยาเป็นผู้ทุศีล 4. สามีเทวดาอยู่ร่วมกับภรรยาเทวดาสามีภรรยาทั้งสองฝ่ายเป็นผู้มีศรัทธาดำเนินชีวิตโดยธรรมเจรจาคำไพเราะมีความผาสุกมีความประพฤติเสมอกันทั้งสองฝ่ายทั้งสองฝ่ายประพฤติธรรมในโลกนี้มีศีลและวัดเสมอกันย่อมเพลิดเพลินบันเทิงใจในเทวโลก